สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Magical of Love นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใดนะคะ มี 3 กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวรับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะ ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ กับหัวข้อเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใดนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อน 3 ใบวันนี้ ใบแรก 8 เหรียญ ใบที่2 ไฮโดรเฟน ใบที่ 3 เด็ก ถือไม้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกร มีคนเกิดราศีพฤษภธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนเกิดวันที่ 8 วันที่ 5 ได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่งนะคะ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมากๆเลย มีคนมาขอคำปรึกษาคุณเยอะนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตานะ คำพูดของคุณนี่ คนรอบข้างเชื่อได้สนิทใจไม่มีคลางแคลงใจเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่นิสัยเด็กนะ เป็นผู้ใหญ่ที่นิสัยเด็กนะ ถ้าคนที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ แต่ภายนอกคุณดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆแล้วก็ซ่อนความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ ก็น่าจะมีแต่คนสนิท คนสนิทคนใกล้ตัวหรือคนที่คุณแบบคุ้นเคยกับคุณจริงๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถึงจะรู้นะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่นิสัยเด็ก แต่เป็นเด็กน่ารักนะ เป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้น เป็นเด็กที่ไม่นิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม นะคะ เป็นคนที่มี passion กับเรื่องงานมากๆเลย กับเรื่องงานนี่มีความสุขมาก เป็นคนมีความสุขกับการทำงานคุณอะนะ เวลาได้ทำงานมันรู้สึกมีความสุข รู้สึกสดชื่น รู้สึกแบบ กระตือรือร้นมากเป็นพิเศษนะคะ พลังงานของคุณไม่มีความรักก็ไม่เกี่ยวข้องเลย นะ ชีวิตนะ คิดแต่เรื่องงานกับเงินเท่านั้นเอง เนาะ งานกับเงินเป็นหลักเลยทีเดียวนะ ไพ่ความรักหรืออะไรไม่ขึ้นเลย เป็นคนที่ค่อนข้างมีความหนักแน่นนะ ในอารมณ์ของตัวเอง มีความมั่นคงนะคะ อารมณ์ค่อนข้างมั่นคงนั่นแหละ เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะ โดยเฉพาะสายงานที่คุณทำไม่มีใครที่จะลอกเลียนแบบคุณได้ หรือเขาเรียกว่าหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียว เหมือนคุณเก่งกว่าเพื่อนน่ะ ในงานที่คุณทำอ่ะนะ ถ้าลงมือทำนะ สำเร็จหมดทุกอย่างเลยนะ คนอื่นน่ะเขาทำอ่ะปิดจ็อบไม่ได้ หรือแก้ไขไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าคุณลงมือทำอ่ะ เป็นคนไปแก้ไปทำเองอ่ะ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละนะ งานผ่านไปได้ด้วยดี นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ งานเงินดีกองเนี้ย ดวงของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ถ้าหากว่า อยู่ในศีลในธรรมนะไม่ทำผิดศีลจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เลยนะ แต่ว่าคนที่ดวงลักษณะแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ก็ต้องทำใจเรื่องความรักนิดนึงนะคะ หนึ่งเนี่ยคือมีอาจจะคือชีวิตของคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างบารมีเนาะ ไม่มีคู่ก็ได้นะแต่ถ้า คนไหนที่แบบอยากมีคู่คุณจะต้องใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้เลยเพราะอะไร เพราะดวงของคุณน่ะ มีคู่ช้า <laughs> คือแต่งงานช้านะเจอคู่แท้ช้ามาก ถ้าไม่ใช่คู่แท้อยู่กันไม่ได้นะ ต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณด้วย แล้วมาช้าด้วย คู่อะ มาดูกันนะคะเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใดเนาะคนคนนั้นเขาเป็นใคร แปดถ้วย ควีนถือดาบ The Devil แปดไม้ The Lover นะคะ คนคนนี้เป็นใครคนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือไม่อย่างนั้นก็ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ บ้านเกิดแบบพื้นเพเดียวกันนะคะอย่างนั้นก็ได้เนาะหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นคนที่แบบห่างๆกันไปแล้วอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนห่างๆกันไปมีหันหลังให้กันหรือมีอะไรที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันยังไม่ชัดเจนคลุมเครือหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ลักษณะแบบ มาหายหายหรือไม่อย่างนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรอะห่างๆกันไปไม่ค่อยได้คุยกันก็ได้นะคะคนคนนี้เนาะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองสุดๆเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นใหญ่นั่นแหละนะเป็นคนเจ้าชู้ <laughs> เป็นคนเจ้าชู้นะเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมนะคนคนนี้เป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยจะเปิดเผย เนาะความลับเขาเยอะอะคนเนี้ยนะ ความลับเขาค่อนข้างที่จะเยอะไปสักหน่อยหนึ่งนะเป็นคนพูดเป็นนะคะเป็นคนเจรจาเก่งอยู่นะคะ ข้อเสียของเขาที่เราเห็นชัดๆอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดโมโหง่ายนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะความลับก็เยอะอีกต่างหากนะคนคนนี้แต่ว่าเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือเปล่าเนาะแต่คนคนนี้อ่ะมีนะ <laughs> มีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์นะแต่ก็อาจจะยังเป็นหนี้อยู่ก็ได้นะแต่หนี้ที่มันเกิดจากสินทรัพย์นั่นแหละประมาณนั้นเนาะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ดูดุดุไปสักหน่อยดูดุเงียบๆนะคะ นิ่งๆไหมคนคนนี้เนาะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ น้อยคนนะที่จะรู้จักตัวตนลึกๆของเขาว่าเขาเป็นคนยังไงนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมเนาะแต่ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนใจดีนะคนคนนี้นะมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศมันมีไพ่ต่างประเทศขึ้นมานะคะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเป็นลูกเสี้ยวลูกครึ่งนะทำงานต่างประเทศนะคะ หรือเคยไปเรียนต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติหรือบริษัทอะไรที่มันแบบไม่ใช่ของไทยแท้ 100% หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นธุรกิจสินค้าที่มันเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะประมาณนั้นเนาะเพราะว่าไพ่ต่างประเทศขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันเนาะว่า เขาคิดจะ คบกับคุณในสถานะใดนะคะใบแรก Judgment สี่ไม้ นะคะ9ดาบ Temperance แล้วก็ อัศวินถือไม้ จะพูดยังไงดีอะกองเนี้ย เขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใด คนคนนี้นะ ลักษณะไปไปมามาหรือเปล่า มามาหายหาย นึกออกไหมเขาอยากจะแบบลักษณะแบบตอนนี้อ่ะเราบอกไปแล้วนะว่าเขาค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะแสดงว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะตอนนี้ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวเขามีคนอื่นด้วยนะกองนี้ขอโทษนะคะถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยถ้าคุณเป็นครอบครัวกันแล้วคุณมองแล้วอ่ะสามีหรือภรรยาของคุณเนี่ยน่ารักจะตายเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะคุณออกไปได้เลยนะคะมันไม่ได้เป็นพลังงานมันขึ้นมาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแบบฟังมาเนี่ยให้คุณออกไปได้เลยเพราะยิ่งฟังก็จะทำให้คุณยิ่งหงุดหงิดนะคะถ้ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกเนาะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันใช่นะมาฟังกันเลยเนาะคนคนนี้นะคะ เขาคิดจะให้สถานะของคุณลักษณะแบบไปไปมาๆน่ะอยู่แค่ในระดับหนึ่งนึกออกไหมคะ ในระดับที่คุณจะยังสามารถอยู่ในชีวิตของเขาอะ ตอนนี้เขาก็มีทางสองทางให้เลือกนะคะเขาจับปลาหลายมืออยู่คนคนนี้นะคะ ก็ลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกิ๊กมีอะไรเยอะเราบอกแล้วว่าเขาค่อนข้างจะเจ้าชู้เนาะ สถานะของคุณคุณไม่ได้เป็นแบบคู่ชีวิตอ่ะมันไม่ได้เป็นคู่ชีวิตอ่ะมันเป็นลักษณะแบบ คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปนะคะเป็นลักษณะ ของ รักซ้อนประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่รู้อ่ะมันก็เหมือนคุณจะรู้อยู่แล้วนะเพราะคนอย่างคุณก็ไม่ได้มีใครมาหลอกง่ายๆนะเซนส์ของคุณก็บอกคุณเป็นคนมีเซนส์แรงนะ กับคนคนนี้ คนคนนี้เหรอคะ ก็ลักษณะแบบตอนนี้เขาจับปลาสองมือ นะถ้ายังไม่ได้เป็นแบบที่สองหรือคนในความลับก็ลักษณะแบบยังตัดสินใจไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ สถานะตอนนี้ก็เป็นลักษณะแบบคนคบกันนะไปไปมาๆนะคะแต่ก็ยังไม่เปิดเผยนะต้องบอกไว้ก่อนนะ ลักษณะแบบไม่เปิดเผยอะนะคนคนนี้มีสองคนเป็นอย่างน้อยในมือนะคะ จับปลาสองมือเนาะมันขึ้นตั้งแต่แรกแล้วนะคะลักษณะก็ไปไปมาๆนะตอนนี้นะสถานะก็เป็นแค่คนคบกันเต็มที่ก็คือแค่คนคบกัน ยังไม่ใช่แฟนยังไม่ใช่คู่ชีวิตยังไม่ใช่ครอบครัว นึกออกไหมคะแค่คนคบกันคนดูใจกันอย่างนี้ก็ได้นะคะมันไปถึงแค่นั้นอันนี้สูงสุดเลยนะไปถึงแค่นั้นเองนะคะ กองนี้นะคะเขายังไม่ได้ตัดสินใจด้วยแหละนะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใดนะคะมาดูพลังงานคุณก่อน3ใบเนาะ The Lover นะคะ5ถ้วย แล้วก็ The Devil นะคะพลังงานของคุณนะคะ มีราศีเมถุนนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็คนเกิดราศีมังกรนะคะคุณเกิดวันที่6วันที่5วันที่15ได้นะคะพลังงานของคุณนะคุณมีทาง2ทางให้เลือกนะ ระวังจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้านะคะ หงุดหงิดมันจะทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ อารมณ์ไม่คงที่นั่นแหละเนาะ ชีวิตของคุณนะคะ ผิดหวังเรื่องความรักมาเยอะอะ เนาะผิดหวังเรื่องความรักมาเยอะเพราะฉะนั้นการที่จะมีใครเข้ามานะคุณก็จะไม่มีแค่คนเดียวด้วยนะคือเขาเรียกว่าเผื่อเจ็บอะ <laughs> ไม่รู้อะ มันเคยแบบบาดเจ็บสาหัสมาก่อนนะเพราะฉะนั้นนะคะคุณก็จะไม่ทุ่มใจให้ใครไปแค่คนเดียวในเนี่ยกองเนี้ย ลักษณะแบบมีเผื่อเลือกอะเผื่อเจ็บอะนะคะลึกๆแล้วคุณเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีเป็นคนชอบช่วยเหลือนะคะ เป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงนะคะแต่ด้วยความที่มันเคยบาดเจ็บสาหัสเรื่องความรักมาก่อนมีความรักครั้งใดก็บาดเจ็บสาหัสทุกครั้งไปนะมันเลยทำให้คุณเวลามีใครเข้ามาหรือ จะคบใครหรือยังไงอ่ะคุณก็จะมีแบบ เหมือนลักษณะแบบ ไม่ได้คบคนเดียวอะไม่ได้คุยกับคนเดียวอะไรประมาณนี้ ขอโทษจริงๆนะคะถ้าไม่ใช่พลังงานคุณเนาะ ก็ลักษณะแบบมันเจ็บมาเยอะแล้วอะอยากจะมีแบบเผื่อเจ็บไปบ้างสักคนสองคนหรือยังไงนะคะหรือไม่อย่างนั้นนะคะมันก็จะตรงกันข้ามเลยนะว่าคุณแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนรักสามเศร้าเนาะมันทำให้คุณเครียดจังเลยนะคะชีวิตของคุณมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะเคยไปทำงานต่างประเทศอยู่ต่างประเทศย้ายไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยนะคะหรือไม่อย่างนั้นนะคะก็ลักษณะแบบทำงานเกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้นะคะประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าคุณเป็นคน ใจดีนะลึกๆแล้วคุณเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงจังเลยเนาะกองเนี้ยนะคะแต่ก็ระวังเรื่องการที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนรักสามเศร้านะคะเพราะมันจะทำให้คุณทุกข์เนาะ มาดูกันเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใด คนคนนั้นเขาเป็นใคร10 เหรียญ1 เหรียญ6 ดาบ7 ดาบ โอ้ มันกระเด็นมาแล้วใบเดียวเอาเลย5 ดาบ คนคนนั้นเป็นใคร คนคนนี้นะ มีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์นะคะบางคนก็อาจจะยังเป็นหนี้อยู่ก็ได้หรือไม่อย่างนั้นก็มีมรดกอะ จากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเขาอะไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคะไปดูดีๆนะคะถึงเงินบางคนน่ะถึงจะเงินไม่ค่อยมีนะคะแต่เขามีมรดก ประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็การเงินของเขาก็หมุนได้นะคะคนคนนี้เป็นคนเครียดง่ายนะเป็นคนขี้ดื้อไปสักหน่อยนะคะเป็นคนฉลาดนะเล่ห์เหลี่ยมจัด เขาเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมนะเป็นคนที่แบบ คิดเยอะคิดมากนะเป็นคนเครียดง่ายนะเป็นคนกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะเป็นคนแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างมากจนเกินไปนะบางครั้งเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินชีวิตของตัวเองก็ได้นะบางทีอ่ะเห็นจะเป็นคนขี้ดื้อเป็นคนที่ถิแรงนะบทจะแบบ มีใครมาพูด เขาเรียกว่ารู้จุดอ่อนของเขาอ่ะก็เขวได้เหมือนกันนะคนคนนี้นะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ ตอนนี้ยังคุยกันอยู่หรือเปล่านะคะลักษณะเนี่ยที่เราดูอ่ะมันเหมือนกับแบบ มีอะไรที่ห่างๆกันไปนะคะมีห่างๆกันไปมีความไม่ชัดเจนนะคะมีความรู้สึกที่แบบ กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะเขายังโสดอยู่หรือเปล่าเถอะคนนี้นะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะคนคนนี้คุณอะ คนคนนี้กับคุณอะ มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรที่มันไม่เปิดเผยอะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เป็นคนฉลาดเป็นคนหาลู่ทางหาช่องทางเก่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมได้ด้วยนะคะ <laughs> มาดูกันนะเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากด้วยนะ <laughs> คนคนนี้ใช่ไหมระเบียบจัดนะลองไปดูนะคะใช่หรือเปล่า มาดูกันเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใดนะคะ ใบแรก อัศวินถือ เหรียญ10ถ้วย9ดาบ2เหรียญ ควีนถือ เหรียญ ตอนคุณเจอเขาเนี่ยมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่โสดแน่เลย ถ้าไม่ตัวคุณก็ตัวเขานี่แหละที่คุณมาถามเนี่ย ลังเลลังเลตัดสินใจนานมากเลยนะกว่าจะตัดสินใจ นะคะสุดท้ายก็ตัดสินใจได้นะคะสุดท้ายก็เลือกคุณนะเนี่ยกองเนี้ย เขาเลือกคุณนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดแหละ นะคะ <laughs> ไม่ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นฝ่ายเขานะคะ เป็น ลักษณะแบบมันลังเลลังเลตัดสินใจอะนะคะ ว่าจะเอายังไงดีแต่สุดท้ายก็มามั่นคงกับคุณนะ เพราะคุณคือคนในฝันของเขานะคะเป็นคนในฝันนะเป็นคนที่ตรงใจนะคะเป็นคนที่ตามหามานานนะคะเป็นคนที่โดนใจมากๆเลยแต่ว่าเครียดมากเลยกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะแรกๆนะมันเป็นลักษณะของแบบตัดสินใจอะลังเลลังเลอะมีทางสองทางให้เลือกอะ แต่สุดท้ายเลือกคุณ กองนี้นะคะแต่อย่ารีบนะถ้ารีบแล้วจะเสียนะบอกไว้เลยกองเนี้ยเนาะรีบถ้ารีบแล้วจะเสียก็คือว่าถ้าคุณรีบอะเขาก็น่าจะแบบจับปลาสองมืออะ ก็คือแบบไม่เลือกใครอะ ช้าไว้แล้วดีนะคะกองนี้เนาะช้าแล้วดีนะคะค่อยๆแบบ คุยกันไปค่อยๆดูใจกันไปนะคะกองนี้เนาะมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปโสดก่อนนะเนี่ยหรืออาจจะทั้งสองฝ่ายนะแล้วค่อยคบกันนะไม่อย่างนั้นมันก็จะอีลุงตุงนางนะบอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะไพ่ครอบครัวขึ้นไพ่ความมั่นคงก็ขึ้นนะคะก็แสดงว่าเขาคิดจะคบคุณในสถานะแฟนนั่นแหละ อาจจะคบกันในสถานะแฟนก่อนแล้วค่อยไปถึงคำว่าครอบครัวมันเหมือนคบกันไปสักระยะหนึ่งนะคะแต่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปโสดก่อนนะเนี่ย เพราะมันมีการตัดสินใจอะการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนที่ไม่โสดนะกองเนี้ย 100% หรือถ้าโสดก็ลักษณะแบบโสดไม่สนิทนะโสดแบบมีกิ๊กมีกั๊กโสดมีคนโน้นคนนั้นคนนี้แต่ยังไม่ชัดเจนกับใครอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆไม่โสดสนิทแน่นอนเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคู่นี้เนาะก็จะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะแต่แค่อย่ารีบแค่นั้นเองนะไม่ต้องเครียดนะคะ อะไรที่มันเป็นของเรานะมันก็จะเป็นของเรานะคะแต่ไพ่บอกนะคะจะได้คบกันยาวอยู่เนาะกองเนี้ยนะคะแต่แค่อย่ารีบแค่นั้นเองมันมีคนหนึ่งอะ ที่แบบกำลังตัดสินใจอยู่อะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะคบกับคุณนะ แล้วก็มีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะมันเป็นความรักที่มันเปิดเผยได้แหละ เป็นความรักที่มันบอกใครๆได้นะไม่ต้องเครียดไพ่บอกแบบนี้นะคะ ก็แค่อย่ารีบแค่นั้นเองนะคะใช้เวลานิดนึงนะคะกองนี้เนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใด นะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ3ใบวันนี้เนาะ ใบแรก The Sun ใบที่2 King ถือดาบ ใบที่3 The Empress โอ้ตายแล้วพลังงานกองนี้โอ้ยิ่งใหญ่ไฟกระพริบมากเลยนะคะ มีคนเกิดวันอาทิตย์นะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็คนเกิดวันศุกร์นะคะเกิดวันที่19วันที่3วันที่10วันที่1ได้นะคะพลังงานของคุณนี่มันดีมากเลยคุณมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะเป็นคนจริงจังกับชีวิตสุดๆนะคะพลังงานของคุณถ้าไม่ได้เป็นแบบระดับผู้บริหารก็จะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือถ้าเป็นคนในเครื่องแบบหรือ คนมียศมีตำแหน่งคุณจะได้อยู่ในระดับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะยศสูงๆนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็ซีสูงๆไปเลยนะคะยิ่งใหญ่ไฟกระพริบมากๆเลย <laughs> เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะเป็นคนที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนนะในวงสังคมของคุณคุณเป็นคนที่สังคมของคุณนี่ค่อนข้างจะกว้างขวางคุณรู้จักคนที่มีหน้ามีตาเยอะรู้จักคนทุกระดับโดยเฉพาะคนที่แบบอยู่ในระดับที่แบบบนๆเลยอะคือมากกว่าคุณด้วยซ้ำไปคุณก็รู้จักหมดนะแล้วเขาก็เอ็นดูคุณด้วยต้องบอกไว้ก่อนนะ มีผู้ใหญ่เอ็นดูนะ แต่ไม่ใช่ลักษณะแบบ พิศวาสนะคือเอ็นดูเลยอะคือเหมือนเอ็นดูเด็กคนนึงอะไรประมาณนี้นะคะมีคนที่แบบอุปถัมภ์นะอุปถัมภ์ไม่ได้เชิงชู้สาวด้วยนะอุปถัมภ์เพราะว่าเอ็นดูคุณนะด้วยความที่เป็นคนรู้จักพูดนะคะเป็นคนดูแบบน่ารักนะในสายตาแบบของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่เป็นน่ะนึกออกไหมลักษณะแบบอยู่เป็นนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะดูบางครั้งนะดูหยิ่งๆไปสักหน่อยนะ ดูภายนอกคุณดูหยิ่งๆนะคะเป็นคนรักตัวเองเป็นนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะเป็นคนที่ เรื่องงานไม่ได้มีปัญหาเลยคุณเก่งมากๆเลยเรื่องงานชีวิตของคุณนะไม่มีเจ็บไม่มีจนแน่นอนต่อให้ไม่สบายก็เป็นแป๊บเดียวก็หายนะคะไม่ได้เป็นหนักเหมือนคนอื่นเขานะคะ ดวงของคุณนะคุณเป็นคนใจดีจริงๆแล้วคุณเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแง่บวกมากๆเลยนะคะคุณแยกออกนะระหว่างแบบเวลางานหรือเวลาส่วนตัวนะเวลางานก็จะจริงจังมากๆเลยนะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลากลับมาอยู่บ้านนะคะก็จะมีความแบบ ซอฟลงมานะคะก็คือเหมือนแยกโซนไปนะแยกเวลาเป็นนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะดวงของคุณถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็จะมีนารีอุปถัมภ์ <laughs> แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็สลับกันเลยคุณก็จะมีแบบดวงแบบสามีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะเพราะว่ามันมากับเดอะซันนะแล้วดวงของคุณเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยจะส่งเสริมให้แฟนของคุณเนี่ยนะคะยิ่งใหญ่ไฟกระพริบกว่าเดิมเหมือนดวงคุณไปส่งเสริมเขาอะนะเพราะคุณเป็นคนฉลาดนะคะเรื่องงานของคุณเนาะ เก่งมากๆเลยนะทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านคุณเก่งมากเลยนะแล้วที่สำคัญเนี่ย เป็นคนที่ เชื่อตัวเองไม่เชื่อใครแล้วก็มองโลกในแง่ดีไม่ใช่ว่าคุณไม่รับฟังความคิดเห็นของใครนะคุณรับไว้แต่ว่าคุณจะเป็นคนตัดสินใจเองนะคะว่า คุณจะเดินไปทางไหนนะ เนาะทุกอย่างต้องมีเหตุผลเท่านั้นคุณถึงจะเชื่อต้องมีหลักฐานและเหตุผลนะคะพูดลอยๆไม่เชื่อหรอก <laughs> พูดลอยๆเราไม่เชื่อหรอกอะไรประมาณนั้นนะคะพลังงานคุณดีมากเลยอะเนาะ อนาคตไม่ต้องห่วงนะคะไม่มีจนอะกองเนี้ย <laughs> มาดูกันนะคะว่าเขาคิดจะคบคุณในสถานะใด คนคนนั้นเขาเป็นใคร คิงถือไม้ ห้าถ้วย คิงถือดาบ The Fool The Moon พลังงานของคนคนนี้นะ เราบอกไว้เลยนะว่าเขาเป็นคนไม่ยึดติด คนที่คุณมาถามเนี่ยเขาไม่ยึดติดนะคะเรื่องงานเขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกคนคนนี้นะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ลังเลลังเลตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเครียดมากเลย เนาะคนคนนี้เป็นคนแคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะเป็นคนแคร์คำพูดของคนอื่นกลัวคนอื่นติฉินนินทากลัว คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่หวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นนะเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินชีวิตของตัวเองนะแทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะทำไมเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> บางทีอ่ะเนาะทั้งๆที่เป็นคนแบบไม่ยึดติดนะแต่แบบทุกวันนี้ไม่รู้เขากลัวอะไรไม่รู้ใครไปพูดอะไรให้เขาฟังทำให้เขากลัวกลัวนะคะกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คนคนนี้นะเรื่องงานไม่ค่อยจะมีปัญหาแต่มีความรักครั้งใดบาดเจ็บสาหัสทุกครั้งไปนะดูดุไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะคะทำอะไรวางแผนเนาะแต่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองไปสักหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เครียดอะไรนะคะกลัวมากเลยนะวิตกกังวลนะคะ พลังงานมันขึ้นแบบ The Moon นะเนาะ ความแน่นอนเขากลัวความไม่แน่นอนนะเนี่ยตอนเนี้ยเท่าที่เราดูอะ กลัวความไม่แน่นอนนะคนโน้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นก็ไม่รู้มาพูดอะไรให้เขาฟังอะ จากคนที่แบบไม่ค่อยจะสนโลกสักเท่าไหร่ เป็นคนไม่ยึดติดกลายเป็นคนเครียดอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเครียดเรื่องอะไรเนาะ มาดูกันนะคะ เขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใด เนาะ เด็กถือเหรียญ ควีนถือดาบ The World 8เหรียญ โอ้โอ้ร่วง ไม่เอาเนาะมันหลายใบ อีกแค่ใบเดียวพอ6ดาบ ถามว่าเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใด The World ขึ้นมาคุณไม่ต้องห่วงนะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะก็ไม่รู้เหมือนกันมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่ากับคุณเนี่ย นะคะมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์กระทันหันมีบล็อกกันไปมีตัดจบกันไปไหมกับคนคนนี้นะ แล้วก็ลักษณะบางคนก็อาจจะแบบ มาหายหายกันนะ <laughs> แต่ถ้าถามว่าเขาคิดจะคบกับคุณในสถานะใดนะคะเขาก็รักคุณนะเนี่ย เขารักคุณนะแต่เขาขอเวลาหน่อยขอเวลาไปตั้งหลักหน่อย นะคะก็คิดจะคบกับคุณเป็นครอบครัวนั่นแหละนะคะก็คิดจะทำทุกอย่างแหละให้มันชัดเจนกำลังหาลู่ทางหาช่องทางอยู่กองนี้มีประเด็นแน่เลยที่เขาเครียดนี่เครียดเรื่องคุณหรือเปล่านะคุณเป็นคนจริงจังไงถ้าไม่จริงจังคุณก็ไม่เอานะเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้เขาก็น่าจะทำตัวไม่น่ารักกับคุณหรือเปล่า เขาถึงได้เครียดนะคะเขาคิดจะให้สถานะอะไรเขาคิดจะเป็นแฟนนี่แหละค่ะไปจนถึงขั้นแต่งงานนั่นแหละนะคะไปจนถึงขั้นเป็นครอบครัวนะครอบครัวที่เปิดเผยครอบครัวที่บอกใครๆได้ความรักที่มันบอกใครๆได้นั่นแหละ กองนี้มันเป็นความรักอยู่นะคะแต่แค่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะไม่รู้มันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นนะคะ4-6 เดือนแหละกองนี้ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นเนาะ ก็ตอนนี้ ยกดาบขึ้นมาตัดสินใจฟันแล้วแหละนะลังเลลังเลนะคะแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจนะคะก็ต้องเป็นคุณนะ พลังงานของคุณยิ่งใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้ไม่เอาก็โง่แล้ว เนาะ แต่เขารักคุณนะ เขารักคุณ แต่เขาอยากจะเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆก่อนนะคะ อยากจะเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆก่อน ดูซิว่าเราสองคนจะไปด้วยกันได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ดูใจกันไปก่อนนะคะ ค่อยๆดูใจกันไปเนาะ ค่อยๆคบกันไป ไม่รีบ นะคะ เขาไม่ได้รีบเนาะ ก็อยากจะดูไปก่อนนะคะ บางครั้งอีกคนดี คือต่างคน ทั้งสองคนอะ เกิด คนภายนอกเขามองเนี่ย เป็นคนดีทั้งคู่แต่ ดียังไง แต่ถ้ามันเข้ากันไม่ได้ มันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะ <laughs> นึกออกไหม มันก็ต้องค่อยๆคบกันไปนะคะ มีข้อดีก็มีข้อเสีย เขาก็มองแบบนี้ ทุกคนมีข้อดีมีข้อเสียนะ อยากจะดูว่า คุณจะรับข้อเสียของเขาได้ไหม แล้วเขาจะรับข้อเสียของคุณได้หรือเปล่า ข้อดีมันดีอยู่แล้วค่ะ ดีมันก็คือดีอยู่แล้ว ทุกคนชอบอยู่แล้ว แต่ข้อเสียนะสิ เขามองแบบนี้นะ ว่าจะรับกันได้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ ใจเย็นๆนะ กองนี้นะ ถ้ารีบแล้วจะเสียเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆดูไป ค่อยๆคุยกันไปนะ The World ขึ้นมาคุณไม่ต้องห่วงนะคะ อะไรที่มันแบบ แย่ๆหรือไม่ดีมันก็จะถอนได้นะคะ เนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ